ไปตัดสินใจทำ
อ๋อเจริญพร ยิงนกหักคอนก และต้มเต่า ก็ขอเจริญพรว่าอาตมาเป็นเด็กนักเรียนมสองกับมสาม เราไม่ทราบเลยว่าบุญบาปเป็นอย่างไร คิดว่ามันสนุกเด็กเนี่ยมีนิสัยสนุก ชอบยิงนกตกปลาเป็นต้นแต่ทีนี้หักคอนกหรือยิงนก ถกหัวมันแล้วก็ต้มเต่าก็ขออาตมาขอเจริญพรเล่าต่อไป ว่าทำไมต้องไปยิงนก ทำไมถึงต้มเต่า ทำไมต้องหักคอนกด้วย ก็ขอเจริญพรว่าตอนนั้นเป็นเด็กมัธยมสอง ไม่ทราบเลยนะ ว่าบุญบาปเป็นประการใดอยากได้สตังค์ไปโรงเรียน เพราะว่าขอยาย ยายไม่ค่อยให้เพราะยายก็ไม่ทราบว่าเขาเรียนต้องใช้สตังค์อย่างไร มีคนแก่คนเฒ่าชาวบ้านนั้น อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีเขาเรียกว่าตำบล ม่วงหมู่บ้านบางปะทุน จังหวัดสิงห์บุรี ยาตมาตอนนั้นอยู่โรงเรียนประจำจังหวัดสิงห์บุรี อยู่มสอง อยู่ในเมื่อมสองเช่นนี้แล้วมีคนแก่คนเฒ่าชาวบ้านชาวเมืองระยะนั้นเขาชอบกินเหล้ากัน ขอแรงกันก็ต้องกินเหล้ากันต้องเลี้ยงเหล้ากันก็มาขอให้ต้มเต่า บอกว่าไอ้หนู ต้มเต่าให้ลุงหน่อยจะให้บาทหนึ่งแต่บาทนั้นนะดีใจที่สุดแล้วเด็กนะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวชามสามตัก เรือจ้างข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยาก็ตังเดียวก็รู้สึกว่ามันมีค่าสำหรับสมัยนั้น ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ยอมรับต้มยังไงลุง ต้มไปเป็น ต้มที่บ้านคงไม่ได้ยายคงด่าไปต้มป่าสแก ไปต้มป่าสแกบอกไม่มีหม้ออ้ายหม้อที่เขาต้มเหล้า หม้อดินเอาไปเทซะโททิ้งซะแล้วก็เอาน้ำใส่หม้อเอาน้ำใส่หม้อแล้วก็เอาฝาฝาหม้อเขียวปิด พอเดือดแล้วก็เอาเต่าใส่ ในราคาหนึ่งบาทอาตมาก็เจริญพรต่อไปเราก็ไม่ทราบเลยว่ามันเป็นบาปอย่างไรเพราะเด็กนี่มันมีแต่ความสนุกสนานก็รับจ้างเอาน้ำเดือด เอาเต่าใส่ไป แล้วก็ฝาปิด เต่ามันก็ดิ้น แล้วก็หม้อดินก็แตก หม้อดินแตกแล้วก็เต่าก็วิ่งเข้ากอไผ่ไป เราก็วิ่งตามไป วิ่งตามไปหน้าทุเรศเหลือเกินเต่ามันเอาเอาขามันเนี่ยเช็ดน้ำตา น้ำตามันไหลแล้วก็วิ่งคลานซุกซนเข้ากอไผ่ไป อาตมาก็บอกอืม เต่านี่เป็นอย่างนี้แต่วิ่งเข้ากอไผ่ไปตาลุงก็มาถาม บอกเต่าสุกยัง เต่าสุกยังบอกว่าเต่ายังไม่สุกเต่านี่หม้อแตกไปแล้วหายไปแล้วอย่างนี้เป็นต้น นี่แอมหลักเรื่องเต่า ไปหนึ่งเรื่อง แต่ก็ยังไม่ทราบยังไม่ไม่ทราบว่ามันจะเป็นบุญบาปอย่างไรก็ฉากนี้ผ่านไป อาตมาขึ้นโยมสามเนี่ยก็ยังไม่ทราบอีกบุญบาปเป็นประการใดชีวิตสัญชาตญาณของเด็กชอบสนุกชอบยิงนกตกปลานางหนังสติ๊กเป็นต้นเขาก็ไม่ทราบว่าบาปมันจะมีขึ้นหรือไม่มันสนุกดีนี่นิสัยเราเป็นเด็ก ในมาสนุกดีก็โรงเรียนปิดเทอม อยู่มัธยมสามสิงห์บุรีโรงเรียนปิดเทอมปลาย มีคือครูชั่ว เป็นครูใหญ่โรงเรียนวัดแจ้งพรหมนครมีหลักฐาน วัดแจ้งพรหมนครเองอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ครูชั่วชอบกินเหล้า แล้วก็ตาตุในท้ายเรือเมแดงเมื่อก่อนนี้เมเรือเมแดงชอบกินเหล้าก็ที่ใจเผาก็มาชวนอาตมาว่าไอ้หนู ขอแรงไปยิงนกหน่อย ยิงที่ไหนครูยิงที่หนองไส้ลายหนองไส้ลายอยู่ที่ไหนครูอยู่หลังวัดแจ้งพรหมนครใต้วัดนอนจักรี อยู่ท้ายเมืองสิงห์เป็นต้นหนองไส้ลายนี้ใหญ่โตมากมีนกนานาชนิดเช่นนกเป็ดมีมหึมา นกกระทุงนกกระสาเป็นต้นนกขยางอาตมาก็ยินดีไป ไปทำไมหรือ ไปทำไมไปยิงนก วิธีไปไปทำไงจะบอกกับพ่อแม่พ่อแม่คงไม่ให้ที่บ้านอาตมาบิดามีปืนเราก็จ่ายห้านัดอยู่บอกหนึ่ง แล้วก็คุณบิดาก็ไม่อยู่อยู่แต่มารดาอยู่แต่ยาย ก็บอกว่าต้องหานโยบายบอกว่าคุณแม่ครับ ผมจะไปติวภาษาอังกฤษ ครูมาตาม ติวภาษาอังกฤษขอเงินหนึ่งร้อยบาทร้อยบาทเนี่ยไปซื้อลูกปืนอย่าลืมว่าลูกปืนลูกซองนะลูกละยี่สิบห้าสตางค์ ชัดเจนลูกยี่สิบห้าสตางค์ เลยก็เอาปืนถอดเข้า เอาเสื่อเอามุ้งมาห่อแล้วก็เอาเสื่อพันมัด แบกบอกแม่บอกว่าเอาที่นอนไปทำไมที่นอนบ้านครูก็เยอะแยะไป อาตมาก็เรียนให้แม่ทราบว่า อย่าไปกวนเขาเลย อย่าไปเราไปติวภาษาอังกฤษเขาแล้วอย่าไปเอาที่นอนเขาเยอะ ต่อของเราไปแบกไปเอาตังมาลอย ให้ลอยไปก็เดินทางไปถึงบ้านครูชั่ว ครูชั่ววัดแจ้งพรหมนครมีหลักฐานมีหลักฐานยืนยันมากมายก็ไปนอนค้างรุ่งเช้าเริ่มปฏิบัติงาน ไปที่หนองไส้ลายหนองไส้ลายหน้าจากสีเมืองสิงห์ ใหญ่มหึมามากวิธียิงทำยังไงดังต่อไปนี้ ครูชั่วเขาสอนว่าเอาเอาเอาหยวกกล้วยมาทำแพแล้วปืนวางแล้วก็พักปอดเทินหัวเข้าแล้วก็ลอยไปกลางน้ำลอยไปกลางน้ำแล้วยิงในน้ำยิงมาแล้วหมดไปแล้วสิบนัดไม่ถูกนกแม้แต่ตัวเดียว ไม่ถูกนก ปืนสลับหมดไอ้ลูกสลับหมดหาวิธีการยิงใหม่พยายามที่จะสร้างความดีต่อไป หาวิธียิงใหม่ เลยก็ครูเขาก็บอกว่ายิงยิงอ่ายิงใหม่ยิงระยะยาวยิงระยะสั้นมันไม่ถูกยิงระยะยาวเพราะลูกปืนมันยังไม่บาน ยิงระยะยาวยิงอีกสิบลูกไม่ถูกเลย เลยตะตุเรือแดง แกประสบการณ์มากแกอยู่เรือแดงแกชอบยิงนกเหมือนกันแกบอกไอ้ดูอย่างนี้เดี๋ยวเอาวิธีใหม่ไล่นกลงมาแล้วก็เวลาจะยิงไล่ให้มันบินก่อนนกเป็ดนี่มีเป็นหมื่นเป็นแสนตัวพอบินแล้วมันก็บินไปอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง ขอให้พี่น้องชาวไทยเอาไปเป็นตัวอย่างหัดยิงปืนใช่ไหม เดี๋ยวการสร้างความดีต่อมานี่มันจะเป็นยังไงและฟังต่อไปโอกาสหน้านั้น ยิงตอนบิน บินแล้วอย่าเพิ่งยิงต้องมันม้วนก่อน มันบินไปแล้วไอ้ตัวหัวโจกหัวหัวหน้านกมันจะมาบินย้อนมาบอกลูกน้องว่าลงหนองไหน นี่เราคิดเอาเองนะ คิดเอาเองไม่ใช่ว่านกมันบอกหรอกนี่คิดเอาเอง นกมันก็บอกลงหนองเหนือลงหนองเหนือลงหนองเหนือมันก็ม้วนเป็นลำตาลพอร่วมวงปั๊บโป่ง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 ยิงหมดเท่านั้นตกเป็นรอย ตกเป็นรอยตกมาทำไง แล้วก็ครูชั่วก็ในตู้ท้ายเรือแดงกับในเผาก็วิ่งลงน้ำจับนกกัน เพราะนกมันยังไม่ตายคาที่ปีกมันหักบ้างอะไรขาหักบ้าง แต่ส่วนอาตมาเนี่ยวางปืนไว้บนหยกหยกด้วย แล้วก็ไปจับนกหักคอเลยสนุกดีหักคอใส่ตะข้อง ภาษาบ้านนอกเขาเรียกตะข้อง แต่ทางที่อื่นเขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบอาจจะเรียกไม่เหมือนกันตะกร้าหรือตะข้อง ใส่เข้าไปใส่เข้าไปครูชั่วก็บอกว่าไอ้ดู อย่าไปหักคอมันเนื้อมันไม่อร่อย ต้องเชือดคอมันถึงจะอร่อย นะครูชั่วว่าอย่างนั้นต่อไปในเมื่อเป็นที่นี้แล้วอาตมาก็หักคอจิก จิกแล้วถูกหนังหัวเลยถูกหนังหัวถูกหนังหัวถกหนังไปจิกถูกหนังหักคอใส่ตะข้องนั้นที่กล่าวมาแล้วแล้วก็ปิดฉากต่อไปว่าบาปไหมยิงอยู่เจ็ดวัน ยิงนกราคาจำนวนเป็นร้อยแล้วก็ยิงกลับมาแล้วมาทำไมเอามาต้มแกงแล้วก็เชิญบ้านเหนือบ้านใต้กินเลี้ยงกันกินเหล้า แต่อาตมาไม่ได้กิน เพราะว่าเราก็ไปผู้เป็นผู้หญิงเท่านั้นชอบสนุกคือสัญชาตญาณของเด็กสมัยนั้นชอบสนุกมาก ชอบสนุกจริงๆแต่เขาก็เราก็ไม่ทราบว่ามันเป็นบาปแต่ประการใดก็ในเวลาการต่อมา ก็มีความหมายอยู่หลายๆอย่างที่เราต้องยิงนกตกปลาก็ตามจะหักคอนกก็ตาม และเวรกรรมตามสนองเราต่อเมื่อตอนหลังที่บทแล้วทั้งนั้นนี่ขอเจริญพรว่าเรายิงนกหักคอนกเป็นอย่างนี้แล้วอยากจะรู้กรรมต่อไปก็ถามตอนหลังต่อไปก็เจริญพร
อาราธนา